Record 3 2 1
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแอลแซงแมลงนะคะ ไม่ค่อยไม่ไอเจมไม่อยู่แล้วไอเจมกลับพะเยาไปแล้วก็เลยขงจื๊อนะคะ
ก็เลยขงจื๊อนะฮะ
ก็เลยมีขงจื๊อมาช่วยเป็นตากล้องนะคะจะบอกให้วันนี้ขงจื๊อก็จะมาช่วยอีกแล้วนะคะขงจื๊อคือแบบผู้ช่วยประจำช่องแอลแซงแล้วมีคนบอกว่าให้มีช่วงแอลซื้อจื้อเล่นนี่
เขาคิดชื่อมาให้ด้วยเหรอ
เขาคิดชื่อมาให้แล้ววันนี้เรายังไม่ได้บอกเลยวันนี้เราจะเล่นอะไร
เออบอกคนดูไปก่อน
วันนี้เราจะมาเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าอันนี้เขาเรียกวิทยาศาสตร์ไหม
Water Science Kit เอ้ยเป็นวิทยาศาสตร์
แปลว่าเราจะมาดูกันว่าน้ำอ่ะที่มันขุ่นๆอะไรเงี้ยผ่านของเล่นอันเนี้ยมันจะใสไหม
มันเป็นเครื่องที่จะเอาไว้กรองน้ำ
ใช่ไหม
เหมือนกับที่เราเรียนมาตอนเด็กๆกันแหละ
โอ้ยต้องพี่จื้อเลยนะภาษาอังกฤษอ่ะ
โหมันเฉพาะทางอะไร
<laughs> จริงเหรอ
เออก็เป็นกวดใหญ่กวดเล็ก
<laughs>
ทานทรายละเอียดทรายหยาบทรายละเอียดอะไรก็ว่าไป
ประมาณนี้
เออก็ใส่ตามที่เขาบอกกันแหละ
อันนี้เราซื้อมาในราคาให้ถ่ายเท่าไหร่จื้อ ดูแบบ
ดูจากวัสดุเนี่ยนะ
ดูแพงไหม
ไม่
เท่าไหร่
129
ซื้อมาในราคา59 บาท
เอ้ยกูคิด 79ในใจอยู่
ถูก มันถูกมากเลยจาก MR.DIY อีกแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแบบเอ้ยทาแป้งอันนี้เลยเหรอ
ก็ใช่หน้ากูมัน
<laughs> ทาได้เลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็คือเราจะมาทำการทดลองว่าน้ำที่เราเอามาวันนี้มันจะใสไหม
ได้เลย อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง
อ่า
เฮ้ย ซื้ออะไรเนี่ย
ไหนดูสิ
มีคู่มือด้วย
อ๋อมันก็เป็นประกอบธรรมดานี่แหละอันนี้จะเป็นวัสดุเป็นพลาสติก
อ๋อ
อืม
คือเขาให้มาก็จะมีอันนี้กับคู่มืออีกแล้วนะฮะ ต้องใช้ไหม
ก็คงต้องสักหน่อยอ่ะมีทรงนี้มีรูตรงกลางโดนัทก็มีทรงกรวยที่
แล้วก็มีทรงกลวยเนี่ย
ตัด
มีแก้ว
เป็นพลาสติกที่ลักษณะเหมือนฝาขวดสเปรย์
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ก็มันก็เป็น ก็ดีอยู่นะนี่
แล้วก็มีบ้อง
เฮ้ยมีบ้องเหรอ
เป็นบ้องเล็ก
เฮ้ยแก้วเปล่า
ใช่เหรอ
คือท่อและท่อดีกว่า
เอาไว้ต่อกัน
ท่ออย่างงี้ป่ะ ไอ้ชื่อบ้องเจ้า
<laughs> กูบอกมึงแล้วว่ามันคือบ้อง
ใช่แน่นอน โอเคก็จะเป็นประมาณนี้มันน่าจะเอาไว้ต่อกัน
เออแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่จะเอาไว้ใส่ในนี้แหละเหมือนเป็นตัวกรอง
เอาตัวกรอง
อ่า
เฮ้ยเขามีมาให้แค่นี้เองนะทุกคนมีอะไรบ้าง
ถ่านแหละเนี่ย
อ่ะ
อันนี้ถ่าน
ทาน
crush granite ก็คือหินแกรนิตที่เล็กเป็นเล็ก
แต่มันใหญ่สุดแล้วนะในเนี้ย
ๆอันนี้น่าจะเป็นทรายหยาบทรายละเอียด อันไหนหยาบอันไหนละเอียดไม่รู้
อ่ะ อันนี้น่าจะเล็กสุด
อันนี้น่าจะละเอียดเนาะ
ใช่เอาโอเคก็คือทั้งหมดทั้งมวลในเนี้ยก็จะคือเขาให้อะไรมาเนี่ยแบบเยอะมากแบบเป็นพวกหินทรายๆนั่นแหละ
แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบสารแล้ววะเขียนว่าโพแทสเซียม
อ่านไหมเอ้ย
โพแทสเซียมอะลัม
มาแอลแปลให้
อ่า
ไอ้เจ้าจบวิคณิตมาปะเนี่ยวิคณิตมาปะ
จบวิคณิตมัธยมใช่ไหม
เออ ใช่อ่ะแล้วเราไม่ตัวเองไม่รู้เหรอตารางทานเนี่ย
มึงจบอะไรมา
ถึงคำนวณ จริงๆกูจบศิลป์คำนวณ
โพแทสเซียมอลูมิเนียมซัลเฟตโพแทสเซียมอะลัมสุดเคมีว่า KA อ่านทำไมเนี่ยมันเป็นโพแทสเซียมมาแหละ
อ๋อ ซึ่งถูกเรียกว่าสารส้ม
สารส้ม
โอ้ยสารส้ม
มาโกหกว่ามันผมเป็นสารด้านโพแทสเซียมโอ้โห
จริงๆก็คือสารส้มถูกจ้าแหละ
ตอนอยู่บ้านนอกชื่อสารส้มเข้าเมืองมาชื่อโพแทสเซียมเปลี่ยนชื่อ
ชื่อ เซียม อุ้ยเปลี่ยนชื่อ อยากจะอินเตอร์เฉย
โอเควันนี้อองตองจะมาทำอะไร
เดี๋ยวก่อนเอานี้ก่อนอันนี้ชื่ออะไรพี่จื้อ
อันนี้เซราทัส
มันคือโซเดียมไบคาร์บอเนตเฮ้ยมันคืออะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันตรายหรือเปล่า
ไม่อันตราย
ก็คงไม่แหละเนาะมันไว้กรองน้ำ
เขาบอกว่ามันคือเด็กเล่นได้เราก็ต้องเล่นได้อะมันเหมาะสำหรับเด็กกี่ขวบก่อน1 ถึง 3 ขวบไม่เหมาะก็คือโอ้โห10 ขวบบวก
อ๋อเคยดูอเจ้าไหมที่แม่กาลเกตให้ไปทำเครื่องกรองน้ำอ่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าพี่หมื่นบอกว่าเอาสารส้มแกว่งตะกอนก็นอนหมด
อ่ะฮะ อ่ะ อ๋อ
แกว่งสารส้ม ตะกอนก็นอนหมด
หนึ่งในขั้นตอนหนึ่งอาจจะเป็นขั้นตอนหนึ่งเล็กๆที่ทำให้ตะกอนออกไป
อ่ะ แต่มันก็จะต้องมีแน่นอน โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า
มาทำอะไรกันยังไม่รู้เลย
มาทำให้น้ำที่มันขุ่นอันนี้ยังใสอยู่นะแต่เดี๋ยวเราจะทำให้น้ำมันขุ่นด้วยเราดูว่าน้ำที่มันขุ่นเนี่ยเราสามารถกรองมันออกมาได้ใสเหมือนเดิมแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อเป็นเครื่องกรองน้ำมันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ ก็มันเป็นเครื่องกรองน้ำอ่ะ
โอเค
เฮ้ยมันมีการทำอะไรแบบนี้ด้วยอะจื้อ อะไรครับเนี่ยจื้อ วุ่นวายแล้ว
เข้าใจแล้วเหมือนเรา จะ คำที่กูพูด
จริงเหรอ
แกว่งสารส้มตะกอนก็นอนหมดเหมือนเอาน้ำเนี่ยเอาสารส้มลงไปก่อนให้มันแบบว่าตะกอนนอนก่อนเพื่อให้มาเทใส่เครื่องนี้กรองความสะอาดอีกทีนึง
อ๋อก็คือต้องไปหาถ้วยมาเพื่อใส่มันด้วยใช่ไหม่
ใช นี่เห็นไหมพอเราใส่ปุ๊บมันก็ใส่
อันนี้เราต้องไปเตรียมแก้วดิใช่ไหม
มีแก้วอยู่เหรอ
เดี๋ยวฉันไปเอาเองฉันเห็นอยู่ว่าอยู่ที่ไหนซื้อฝากด้วยนะ
โอเค กลายเป็นช่องกูซะแล้ว สวัสดีครับขงจื้อนะฮะวันนี้จะมาทำอะไรกันนะเฮ้ยจักรแร้ ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้มันมีให้มาให้แก้วมาแล้วก็ให้โฟมมาโฟมน่าจะลงไปกรองตรงนี้มั้งเนี่ยมันพอดีกันเลยกับตูดมันเห็นปะ โฟมใส่ลงไปในทุกๆอันนะทุกคนเพื่อที่แบบว่าน่าจะไม่ให้เศษอะไรหล่นร่วงลงไปให้แต่น้ำลงไปอย่างเดียว เฮ้ยอองตองเตะไฟ
จริงเหรอ
จริง
ขอโทษแป๊บนึงรีบเลยรีบแล้ว
แต่อันเนี้ยมันเป็นโฟมบาง อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ครับผมทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นโฟมแต่เหมือนจะบางกว่านี้นะอันนี้เป็นแบบโฟมหนาหน่อยอันนี้เป็นโฟมบางกว่า คือใส่ยังไงกูสุ่มๆไปก่อนนะ
ไอ้จื้อใช่หรือเปล่า
คอยดูคู่มือทีหลังอันนี้ก็อาจจะเผื่อไว้ใช้อีกหลายครั้งหรือเปล่า
โฟมเหรอทำไมมันเหมือนกระดาษอ่ะ
กูว่าไอสารส้มกับอันเนี้ยไม่ต้องใช้ก็ได้
อ้าวทำไมล่ะก็เขาบอกให้ใช้ไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้กินไง
อ๋อเออเราไม่ได้กิน แล้วให้ไปถือตักน้ำมาทำไมครับเนี่ย
ก็เพิ่งนึกออกกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันใหญ่นี้จะเรียกว่า sponge โฟมอันใหญ่เรียกว่า sponge แต่ว่าอันเล็กนี้เรียกว่า filter paper มันจะใส่ลงสลับกันนี่
แม่กระดาษจริงๆด้วย
sponge อยู่ข้างบนฟิลเตอร์อยู่ข้างล่าง แล้วก็ sponge อีกที แล้วก็ฟิลเตอร์
เฮ้ยจื้อมึงเหมือนไอ้นี่เลยอะพวกนักวิทยาศาสตร์อะ
โอ้ยแน่นอนนักวิทยาเสือกลัว
วิทยาศาสตร์ อุ้ยเป็นแล้วเอ้าแล้วเราไม่ต้องในคู่มือมันให้เราใส่หินลงไปก่อน
อันนี้กูลอง test ดู
เอาลองเทสดู
<laughs> รูปร่างมันจะเป็นประมาณนี้บอกท่านผู้ชมไปลองต่อ
ใช่รูปร่างมันจะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่นี้แหละและตามชั้นต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นหินที่เขาให้มาทั้งหมด
เราเอาแกรนิตหยาบใส่ก่อนหินแกรนิตน่าจะเคยได้ยินกัน
ในชั้นแรกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ชั้นบนสุดเป็นหินหยาบ
แกฉันมีคัตเตอร์อยู่แถวนี้แหละนั่นไงคัตเตอร์นู่นกระเป๋าอะ
เฮ้ย
คัตเตอร์
What the fuck This is a cutter ไงเฮ้ยเฮ้ยมันน่ารักจังวะมันแบบ
ก็มันน่ารัก ใช่
ขึ้นมา
มันแบบว่าต้องกึกดันให้มันดังกึกเลย สุดเออนั่นแหละ อ่ะชั้นบนสุดคือหิน
หินแกรนิตหยาบ
แกรนิตหยาบ
เฮ้ยเอาทองใส่แหลนมาก
นี่คือถ้าไม่ได้พี่จื้อก็คือแย่เลยนะอุ้ยไอ้จื้อเขาให้มาแบบพอดีเป๊ะ
เอ้ย
แบบเป๊ะๆเลยอะ
เหมือนคำนวณมาแล้วอะไรอย่างงี้อ่ะ
ต่อไป
อันนี้ชั้นที่2เป็นทรายละเอียด
โอเคชั้นที่สองเป็นทรายละเอียดนะฮะ ว้าว โอ้โหเป๊ะอีกแล้วครับโคตรเจ๋งอะดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายอันนี้เป็นแกรนิตที่ละเอียดกว่ามั้ง
โอเคเราบอกผิดไอ้ชั้นบนสุดเมื่อกี้เนี่ยมันต้องอยู่ล่างสุดแล้วไม่เป็นไร
อุ้ยอยู่ล่างสุด ก็ต้องเปลี่ยนข้างล่าง ได้ง่ายนิดเดียวเทเลย จบ
นี่ อ่ะ อันนี้ไว้นี่เลยปะ
โอเค ใช่ต่อไปเป็นถาอุ้ยมีด ระวังมีดนะทุกคนเวลาใช้มีดอะไรก็ต้องระวังแต่เมื่อกี้ผมไม่ระวังแล้วแต่มันไม่บาดก็ไม่เป็นไร
ใช่ ไม่จื้อมันเหนียว
อ๋อหนังเหนียว
หนังเหนียว
หรือว่าไม่อาบน้ำ
เฮ้ยนั่นมันไม่ได้นั่นมันเปรี้ยวอย่างนี้เปล่า
<laughs> อุ้ยไม่อาบน้ำก็เหนียวสิ
วิถ่านนะเนี่ยอุ้ยจื้อมันเท่มากเลยว่ะ
ทาน แต่อยู่กับผ้าสีดำระวังขูดนี่ถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะเป็นรอย
อย่าดิผ้าของเจนเจน
เฮ้ยของเจนเจนเหรอ เฮียเอ้ย
กูยืมเขามาของกูหายไปไหนไม่รู้
<laughs> ช่องมึงไอที่เป็นวัวน้อยนะ
หายไปแล้วไอชีพเอาไปเก็บห้องพอบแล้วกูไม่คิดจะหาด้วย
ห้องพอปแม่งเหมือนแบบว่าดันเจียนอะ
มันคือหลุมดำขนาดย่อมๆด้วย
โอเคต่อไปยังไง
โอเค เหลืออันสุดท้ายแล้วไง อุ้ยดูดีว่ะ
โอ้ยทำไมมันเจ็บแท้
เฮ้ย หมูยอตัวอุ้ย
อองตองโกหก
อันนี้ล้นน่ะ
อันนี้ให้มาเกินหน่อยมันเม็ดใหญ่
เฮ้ย ไม่มันอยู่บนสุดเปล่า มันแบบมันมีอันนี้ครอบอีกทีไงแบบไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ย โอเคตอนนี้เราได้ชั้นครบแล้วนะฮะทั้งหมด4ชั้น
โอเค
อุ้ยไม่ได้ว่ะจื้อดูดิ ต้องออกเนาะ
งั้นก็เอาออก
โอเคนี่นะคะ ตอนนี้ก็คือน้องรูปร่างออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็คือมีหินทั้งหมด4ชั้นเรียบร้อย ต่อไป แต่พี่จื้อบอกว่าเราจะไม่ใส่ไอ้พวกสารพวกนี้หรอก เพราะว่าเราไม่ได้จะกินน้ำมันนะฮะ
เราอยากให้มันดูสะอาดเฉยๆ
ใช่ โอเค ต่อไปเราจะมาทำน้ำให้เป็นสีอื่นกันไหม
ทำน้ำให้คุณ
ทำน้ำให้ขุ่นก่อน
ด้วยการใช้
ด้วยการใช้
หอมพามที่มาปาดหน้าผมเมื่อกี้นี่เองนะครับ
นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยฮะ
อันนี้อะไร
มันคือฝุ่
ฝุ่นขยะที่เก็บมา
นขยะที่เก็บมาตามพื้น ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอก ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า อุ้ยดูดิ
เห็น
เทได้เลยปะ
เทเลยเทเลยเทให้น้ำสกปรก
โอเค
ในกล้องเห็นปะ
สกปรกไหมไม่งั้นจะไปเอาดินหน้าบ้านมา
ก็สกปรกอยู่นะ
เห็นปะมันจะมีอะไรผงๆลอยด้วย
แอะสกปรก
อ่ะ แล้วพี่จือก็จะใส่ ลองใส่แป้งใส่อะไรลงไป
ใส่แป้งลงไปนะครับให้มันขุ่นๆเนาะ
ใช่ อุ้ย นี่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  เย้ย คุณแล้ว เฮ้ย แล้วมันจะออกมาเป็นใสได้จริงไหมเนี่ย
เราเลยต้องใช้สารส้มไง
เอาแล้วสรุปต้องใช้จริงใช่ไหมเนี่ยสารส้ม
เอามาใช้ดีกว่า
ขอโทษนะคะ พวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์มือใหม่
ใช่ใช่ใช่คนเรามีผิดพลาดกันบ้าง
โอเค ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวพี่จือเขาจะทำสารส้มเหมือนเดิม โอโจ้ด้วย ตอนนี้พี่จือก็คือจริงจังละ จริงจังมากด้วย
1 ถึง 2 hours
หมายถึงอะไร มันต้องรอ 2-3 ชั่วโมงเลยเหรอ
1 ถึง 2 ชั่วโมง
จริงเหรอ
ใช่
น้ำมันถึงจะเปลี่ยนสีเหรอ
ใช่ we cannot นี่เห็นไหม มันจะใส่ไว้ ตามคู่มือ เหมือนกับว่าให้แบ่งอันนี้ใส่แก้วนึง อันนี้ใส่แก้วนึงอีกอันใส่แก้วนึง เสร็จปุ๊บก็มารอ
รอเสร็จปุ๊บมันก็จะใส พอน้ำใสแล้วก็ค่อยเอาไปเทใส่ เหมือนตัวเนี้ยมันจะกรองแบบกรองสิ่งสกปรกเชื้อโรค ใช่ ก็ใส่ปะเฮ้ย ไม่ต้องใส่แป้งไหม เออ
โอเคทุกคนตอนนี้เราตัดสินใจแล้ว
เราจะไม่ใช้มันหรอกเนาะ
ว่าเราอ่ะจะไม่ใช้ยังไงเราก็จะไม่ใช้ไอ้ตัวนี้ต้องขอโทษทุกทฤษฎีหรือทุกคนที่รู้ว่ามันต้องใช้อันนี้ด้วยเพราะว่าเราสองคนมีภารกิจต่อด้วยจริงๆเราจะไปบ้านพี่อาร์มบอกเลย
กูว่าเอาแก้ว
ใส่เสื้อพี่อาร์มด้วยวันนี้
<laughs> กูเอาแก้วนั้นมาเดี๋ยวกูลองเทนี่ใส่ก่อนมึงไปหาฝุ่นไป เผื่อมันจะไม่ต้องใช้เวลาถึง2
โอ้
ชั่วโมง
ได้ เกิดอะไรขึ้นมากมายไม่รู้แล้ว
เพราะว่าเรามันอาจจะ นี่คือการรีวิวของจริงไงเราไม่ได้วางแผนหรือว่าอะไรมาก่อน
ใช่
ใช่
เราไม่เคยเปิดอ่านคู่มือก่อน
เรา ใช่เราก็รีวิวตามที่เห็นแบบว่า เรียวๆเหมือนกับว่าคนดูจะชอบอะไรเรียวๆอะไรอย่างเงี้ย
เราบอกว่าก็ผิดหวังไปตามๆกันครับ
<laughs> อ้าวลองเทสารส้มลงไปในแก้วที่สกปรกอย่างนี้ดูก่อนนะครับ ใส่เท่าไหร่ไม่รู้กะเอา ประมาณหนึ่งแล้วกันนะทุกคน ลองดู อ๋อเข้าใจแล้วไอเนี่ยมันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยไม่ลอยมันจะไปนอนอยู่บนพื้น
จริงเหรอ
ใช่
ก็คือมันจะช่วยทำให้แบบแยกกันได้ง่ายขึ้นเว้ย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เดี๋ยวลองสักนิดนึงนะ
ลอง โอเคตอนนี้นักวิทยาศาสตร์คือทำอะไรกันมั่วตัวไปหมดแล้วตอนนี้เราเอาน้ำที่มีฝุ่นอยู่นะฮะดูนะคะทุกคนแล้วของจื้อก็จะใส่สารส้มใช่ไหม
อืม ใช่ทดลองดู
ทดลองดูว่าไอ้ฝุ่นพวกนี้มันจะลงไปก้นบึ้งหรือเปล่าเพราะมันเนี่ยมีฝุ่นลอยๆอยู่
ทั้ง ฝุ่นไม่เท่าไหร่มีทั้งหมอยทั้งผมเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไม่มันมีแบบไม่รู้อ่ะก็พื้นนะก็เก็บมาจากพื้นน่ะ
<laughs> อาจจะมีของกูด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่ากูชอบ้ใส่ผ้าเช็ดตัวเดินมา
โอ โอ้ hardcore จ้ะ
โอเคเดี๋ยวใส่สารส้มลงไปลองดู
ทุกคนจะเห็นเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราจะตะโกนออกมาเลยถ้าเราเห็นอะไร สารส้มลอยครับตอนนี้ <laughs> สารส้ม
สารส้มลอยเองแทนฝุ่นอ๋อไม่ใช่มันเป็นอันนี้เว้ย
อ๋อโฟม
โฟมมันก็นอนอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
มันก็เริ่มลงไปดีกว่า
เนี่ยฝุ่นจะกองอยู่ข้างล่าง
ว่า
รู้เว้ยกูเป็นนักวิทยาศาสตร์ปลอม
พวกเราคือนักวิทยาศาสตร์กับไงนี่จริงๆพี่โอน่าเขาเล่นไปแล้วนะน้ำพองกินได้เห็นใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเป็นเครื่องไงเอาช่างมันแล้วกันนี่ได้มาเป็นน้ำสกปรกที่มีขี้ฝุ่น
ผมแล้วก็สิ่งต่างๆมากมายเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะกรองเอาจริงๆนะตอนนี้เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีของมันแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าเราจะดูว่ามันจะมีฝุ่นหรือว่าตะกอนอะไรพวกนี้ฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกหล่นลงมาในนี้หรือเปล่า
เศษอะไรอะ น้ำตรงนี้จะใสปิ๊งเลยหรือเปล่าแต่กูเชื่อ
ใช่ ว่า
ว่าใสแน่
แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีของมันนะถ้ามันเป็นสีนี้ก็ไม่เป็นไรเข้าใจปะ
ใช่
แค่แบบไม่ให้มันมีฝุ่นออกมาโอเคครับการทดลองที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วทุกคนพร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับแต่กูว่าใส
ใส่เหรอ
ใสเลยอะ
อ่ะกูว่าไม่ใส่แต่ว่าไม่มีฝุ่น
กูว่าใส ใสเลยอะ
ใส่
พูดซ้ำ
<laughs> โอเค มาลองเลย
<laughs> วางตอนเป็นคนเทแล้วกัน
เทแล้วนะ
เราจะมาดูว่าข้างล่างเป็นยังไงเรา
จะไปจริงๆแล้วนะ อย่าหกเด็ดขาดอ่ะ อุ๊ยมีควันขึ้นออกมาด้วยพอไหมหรือว่าอีก
อุ้ย มันเป็นแค่เศษหิน ค่อยๆเบาๆไปเรื่อยๆมันกำลังลงไปกำลังลงไปเห็นไหม
อุ้ยน้ำล้นน้ำจะล้น อุ้ยจื้อมันเท่มาก
กำลังลงไปกำลังลงไป
ทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่มันกำลังลงไปจริงๆ
กำลังลงไปกำลังลงไปถึงชั้นฐานแล้วทุกคน จะถึงชั้นนี้หรือยัง
ฐานคือซับโคตรดีอ่ะมันจะเห็นชัดมากเว้ยฐานนะดูดิ
เฮ้ยไหนมาดูดิ
หรือว่าจริงๆแล้วฝุ่นนะมันจับกันอยู่ตรงกูตูดจนมันไม่สามารถไอ้นี่
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูบอกแล้วว่าใสใสเลย
อุ้ย ถ่ายยังไงให้เขาเห็นน่ะ
เอาใสเลยถ่ายไปเร็ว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 
ทุกคนมันใสจริงๆ
ใสใส
ไอ้จื้อทำไมวะ
ก็มันใสอ่ะ
ดูดิจากน้ำแบบเนี้ยเป็นน้ำแบบเนี้ย มันใสจริงๆ
ไอ้เหี้ยลองเทียบกันดู
จากน้ำที่สกปรกแบบนี้ทุกคนมันใสจริงๆ
กูว่าถ่านกูว่าแป้งก็รอดว่ะ
ไม่รู้นะแต่ว่าอันเนี้ยมันซึมดีมากเลยไอ้ถ่านอะ เฮ้ยทุกคนมันใสก่อนอันนี้มันใสกว่านี้อีกไอ้กด record ไม่ทัน อุ้ยเวอร์มาก ดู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  อุ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันล้น
ไม่ล้น
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
กูเขี่ยให้ได้ด้วย อ๋อ
มันจุกอยู่ไงฝุ่นมันเหมือนว่าอันนี้ก็มันโดนหินตรงเนี้ยกรองไปแล้วส่วนหนึ่ง
มันกรองมาอย่างละเอียดมากๆทุกคนแบบทีละหยดอะไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะ
มันคือแบบว่า คนที่เขาคิดได้มันถึงทำให้เราไม่มีน้ำกินอยู่ทุกวันนี้ไง
แล้วสิ่งที่อยู่ในเนี้ยทุกคนสามารถหาได้แบบว่าทั่วไปหมดเลยนะในป่าเลยเนี่ย
ใช่ เฮ้ยในป่าเลยเหรอ
ก็มีทั้งถ่านหินทรายแค่นี้เอง ถ้าเราอยู่ในป่าเราไม่มีน้ำกินอะไรเงี้ยก็ใช้วิธีนี้ได้เลย
จะกินเนี่ย แต่เราไม่กินหรอกเราจะไม่กินเด็ดขาดด้วย เฮ้ยมันเจ๋ง
น้ำ คือต่อให้มันสะอาดแค่ไหนความรู้สึกก็ไม่ได้เว้ยมันมีหมอยอ่ะทุกคน
ไม่เพราะเราเห็นไง
หมอยอ่ะมันคือไม่มันไม่มีทางเส้นผมอ่ะ
ถ้ามันมาอย่างนี้แล้วโดนหลอกให้กินเนี้ย
โดนหลอกให้กิน
ถ้าโดนหลอกแบบไม่รู้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ
ก็ไม่เป็นไรก็แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยแล้วแบบมาหลอกอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ได้จริงๆโอ้ยมันใสทุกคนมันใสมาก
มันคือน้ำมอย ใส่วาซิโบทิมกันนะเอาดิ
ใส่ว่าซีมีกันและกันตลอดไป
เอ้ย
คิดแล้วด้วย
<laughs> ทำเป็นมอง
พอเรามึงคิดแล้วโอเค ก็สรุปว่ามันก็ประสบความสำเร็จมากๆว่า
กูบอกอะไรไปด้วย ช่องของจื้อ 500,000 ซับแล้ว
อ้าว
โอเค500,000 sub แล้ว
<laughs>
เสื้อของจื้อทุกคนเสื้อของจื้อไม่ได้ขายแล้ว
ไม่ได้ขายแล้วไม่มีขายแล้ว
ทุกคนของจื้อ500,000 sub แล้วนะ แล้วเดี๋ยว
แบบแวะบอกนิดนึง
<laughs> ของจื้อเขาจะเอาไปทำน้ำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวเขาจะกิน
เอาตองอย่าดิไอ้เหี้ยอย่าวางบอม
ไอ้เหรนไอ้ไม่ใช่ไอ้จื้อพอละมึง
มันจะล้นแล้ว
นี่มันได้อีกเรื่อยๆ
คือแบบว่า มันผ่านชั้นมาทีละชั้นแบบจริงจังมากอะ
ดูความสกปรกที่กองอยู่นี่ มันคือแบบโหดมากแต่มัน
สกปรก โอ้ยมันใส
มาใส่ได้อย่างไรกันเชียวนี่
อ่ะ
หรือ
เราไม่ได้คาดหวังด้วยแหละ
ใช่ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เราคิดว่า มันคิดว่ามันงองแงงตอนแรกกูคิดว่ามันงองแงงเลย
จริงเหรอ
และยิ่งเราไม่ใส่ไอ้พวกนี้ด้วยอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ใส่อ่ะ
ไอ้เชื่ออธิบายให้แหละไหม
อันนี้มันเหมือนจะทำให้มันตกตะกอนครับทุกคนถ้าพอเทลงไปแล้วมันจะตกตะกอนนี่อย่างนี้เห็นไหมแป้งไปกองข้างล่างหมดเลย
อืม
แบบเร็วเร็วขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
แต่มันก็ต้องรออีก2 ชั่วโมงเพื่อให้มันสะอาดกว่านี้
ใช่แต่เราไม่รอแล้วเราก็เลยไม่ใส่
อ๋อ มันคือคลอรีนป่ะ
นั่นไอ้แหลนก็วิทย์คณิตปะเนี่ย
ไม่ มันคือสารส้ม
อ๋ออ๋อที่เขาเอาแกว่งน้ำ
ใช่แกว่งน้ำแล้วตะกอนมันจะตกมาข้างล่างแต่ว่ามันก็ต้องรออีกให้มันใสเพื่อที่จะเทน้ำข้างบน
อ่า อืม
ลงไปในนี้อีกทีนึง
เราก็เลยไม่รอแล้วตอนนี้ก็เลยไม่ได้คาดหวังตอนแรกแค่ถ้าน้ำมันเป็นสีเหลืองหรืออะไรเหมือนที่เป็นก่อนหน้านี้แอลก็ไม่ได้ซีเรียสกลายเป็นว่าใส
มันใสว่าสิบอจิ้มกัน
พอแล้ว
<laughs>
เฮ้ยมันไม่มีอะไรหล่นลงไปเลยจริงๆทุกคนแบบไม่มีเลย
ฝุ่นนะก็ไม่มี
ไม่มีเลย
เออว่ะ
มันไม่รอดเลยนะดูดิมันไม่รอดเลย
ทำยังไงทีเนี้ยน้ำมันเหลืออยู่ข้างบนอะ
เลิกเล่น
ไม่เดี๋ยวจะลองอันนี้เพื่อต่อ
อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแป้งไอ้จื้อบอกว่าจะมาลองแป้ง
แต่มันใสจริงๆต้องถ่ายให้คนดูดูด้วย
แบบ ถ่ายไปแล้ว
เอาถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอน้ำให้มันหมดนี่ก่อน ไม่ได้หรอก
จบ
เอ้ยทำยังไงดีวะ ต้อง
ไม่รู้
ก็ยกไปทั้งแท้งนี้ไปห้องน้ำไม่ได้เหรอ
ยกไปทางแทงให้
ไม่
เดี๋ยวคอยดูนะจากไม่เปิดคอยดูเลย วันนี้กฎเหล็กก็คือผ้าห้ามเปิดเพราะว่าเป็นผ้าของช่องแจน
อะไรอ่ะ
รัวใส่มือก็เอาน้ำแก้วไว้
มันมีเศษหมอยอยู่ข้างในเนี้ยทุกคน
จริงเหรอ
ใช่แบบเยอะมาก
ไม่ใช่ผมก็คือผมไปจบ โอเค
มันคือหมอยเว้ยกูเกิดมาเนี่ยปีนี้25ปีแล้วกำลังจะเป็นเจเพศ
จะเป็นอีกอะ
กูแยกออกเว้ย
จริงเหรอ
ว่าในหมอยในผมอะ
โอเค อุตส่าห์พูดได้ดูดีอ่ะ โอเคตอนนี้ก็คือการทดลองครั้งที่สอง
เมื่อกี้คือแน่นอนแล้วว่าใส
ใช่
และสวย
ใช่ต่อไปจะเป็นการทดลองโดยการใช้
น้ำแป้งเพราะว่าด้วยความที่แป้งอ่ะมันเป็นแบบฟิลฝุ่นกว่าใช่
น้ำแป้ง เล็กด้วยมันเล็กละอองมันเล็กกว่ามันจะทำให้น้ำแบบตอนนี้มันขุ่นไปแล้ว
มันเป็นเนี่ยเห็นไหมมันตกไปข้างล่างแค่ไหนแต่ว่าข้างบนก็ยังมันฝุ่นอยู่นี่แหละคือจังหวะที่เราจะได้ลอง
ไม่ว่าโลกนี้กินน้ำแป้งได้หรือเปล่า อุ้ยดูอันนี้ก็ไม่หยุดไหลสักทีเนี่ย
มันยังอยู่ตรงนี้ไงต่อเลยป่ะ
โอเค ต่อเลยต่อเลย
ยังไงต่อไปก็คือเป็นน้ำนี้แน่นอนถ้ามันใสขึ้นมาสูงก็แสดงว่าเป็นน้ำอันนี้ลองดูนะครับน้ำแป้ง3
ใช่
2 1
เทหรือยังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปริ่มเลยอะกูเทซะปริ่มเลย
โห
ต้องดูความปริ่มของกู
โอ้ยเจอยกออกไม่ได้ด้วยเนี่ย
มันแน่นอกไง
มันหยดหรือเปล่าเนี่ยทำไมมัน
มากำลังมา
โหตัวชั้นแรกมีแต่ฝุ่นดูดิ ชั้นแรกแบบ
เออ
ฝุ่นเต็มเลย
คือหินหยาบที่อยู่ข้างบนกรองฝุ่นในชั้นแรกชั้นต่อมาคือกรองอีกทีหนึ่งก็ค่อยมา
อันนี้มาซับ
ซับความสะอาด
เฮ้ยมันใส่นั้นอะ
มันใสเว้ย
มันเป็นไปได้อย่างไรกันนี่
ชิงฉับชิงฉับ
เพราะฉันดูดีๆนี่ที่กรองน้ำ
ชิงฉับชิงฉับชิงฉับ
ที่ ชิงฉับกูเข้าใจเว้ยว่ามันเรียกว่าชิงฉับอะแต่บางทีเสียงมันก็ไม่ได้ชิงฉับอะ
อ้าวจริงเหรอ ต่อไปนี้ไม่ต้องซื้อน้ำกิน
อืมซื้อซื้อเถอะ ซื้อเถอะ
ไอแลนด์ต่อไปนี้กูจะนั่งกรองน้ำให้ทุกคน
องตองขอน้ำแก้วหนึ่งดิองตองจัดเลยต่อปุ๊บเทหินเทถ่าน
ได้เลย
เราใช้แท้งอันเนี้ยนะ
นานหน่อยนานนานหน่อยอุ้ยมันใส
ใส ลองแบบห้าวปะล่ะ
ทำอะไร
เทเหี้ยข้างล่างนี้ลงไปด้วย
ได้หมดแต่ว่าตอนนี้คุณเทไม่ได้หรอก
ทำไมครับ
มันแน่นครับแน่นครับคุณเห็นไหมนี่
ผมคนไง
เฮ้ยมันใส่ได้ยังไงอะ
ผมแบบ ผมอยากรู้ว่ามันเจ๋งแค่ไหนจริงวะ
อุ้ยอันนี้คือข้นๆเลยนะไอ้จื้อใส่ลงไปแบบ
โคตรคลักเลยเนี่ย
มาแล้วเนี่ยแป้งไม่หลุดนะเนี่ยไม่รอดนะเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ยมันเศษแป้งลงมาเลยครับทุกคนเดี๋ยวรอดู
ใช่มันเป็นเศษแป้งลงมาเลยนี่ทุกคนเป็นเศษแป้งลงมาเลยจริงๆ <laughs> อะไร จื้อนี่ถ่ายให้เพื่อนๆดูอยู่ด้วยมึงเป็นไรอ่ะ <laughs> จื้ออย่าทำพูดตาม ของจื้อไม่หลอก ยอมรับแล้ว ยอมรับแล้ว
ไม่โคตรไม่เจ็บเลยไอ้เหี้ยโอ้จริงไม่หรอ
อุ้ยดูดิมันไหลลงมาแล้วทุกคนแต่ว่ามันไม่รอดเนื้อแป้งมันไม่รอดนี่เห็นไหม
ในชั้นแรกเฉยๆเปล่า
ใช่ไงมันไม่รอดไง
พอลงมามันก็เจออีกหลายชั้น
ชั้นอื่นคือมองไม่ค่อยจะเห็น
กูอยากให้แบบว่า มันสกปรกกว่านี้ว่ะ
โอ้ยแค่อันนี้ก็สกปรกแล้วเนี่ยดูดิเขาสกปรก
มันได้อีก
น้ำฟอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
ขี้เกียจไปหาไอ้เหี้ย
น้ำขี้เลนไง
<laughs>
โอเคแป้งก็ทำอะไรมันไม่ได้เพราะว่าแป้งลงมากองอยู่ที่ชั้นหนึ่งทุกคน
ไอ้เหี้ยอยู่ชั้นบนสุดอ่ะ
นี่มันเจ๋งนะเนี่ยมันเอาไว้เล่นแบบเด็กๆให้ความรู้อะ
กูอยากลองเอาหลอดมาเป่าดูว่ะ
เป่าอะไรเดี๋ยวมันก็กระเด็นหรอก
นักวิทยาศาสตร์
กระเด็นแน่นอนไม่ต้องห่วง ไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ทุกคน
ไม่ต้องสืบ
มันเร็วคลิปเร็วไปเดี๋ยวคนดูไม่นี่
ไม่เร็วอย่าเป่าให้มันเปิดนะ
อย่าเผลอดูดขึ้นไปนะ
โอ้คนเขียนทำมึงดูขึ้นไป
แบบว่าผิดจังหวะ จะเข้าอย่างเงี้ยเข้าคอเลย
ไม่มีใครช่วยด้วยบอกเลย
ไอ้เชี่ยไม่น่าพลาดมั้ง
สมน้ำหน้าอย่างเดียวเท่านั้น
แบบว่าจังหวะจะเป่าอย่างเงี้ย
อุ้ยตอนนี้คือของจื้อเขาเป่าเพื่ออะไรก่อน
ให้น้ำมันหมุนไงจะได้เร็วๆกว่าเดิม
เดี๋ยวดู อันนี้จื้อคือเป่าอ๋อ อุ้ย
กระเด็นไหมนิดนึง
ไม่นิดนึงแต่ว่ามันเท่ดีนะ อุ้ยพายุ
เป็นหมื่นเครื่องซักผ้าเราต้องเฉียงๆหน่อย
เฮ้ย จริงจังแล้วเริ่มจริงจังแล้ว
จังหวะหายใจเข้าอะ
กินเข้าไปอึกหนึ่งเรียบร้อย โอเค ตอนนี้ก็คือ มันเจ๋งมากตรงที่แป้งมันอยู่ที่ชั้นที่หนึ่ง
ขอลองถุยน้ำลายด้วย
อุ้ยไม่เอา นิสัยไม่ดี
<laughs> ก็อยากรู้ไม่ได้นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
เฮ้ย
สงครามโลกครั้งที่สาม
เฮ้ยดังไปดังเกินไป
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนหม้อแปลงระเบิดเลย
พุเปล่า
โอ้โหดังขนาดนี้เลยเหรอ
ผู้คิดมัด
เนอะ
อุ้ยแต่มันดังจริง
ผู้เสียงผู้ เสียงผู้ใครจะมายิงกันแถวนี้บ้าเหรอมึงคิดว่ามึงอยู่ใน GTA หรือไงที่จะมีคนยิงกันเรื่อยๆอ่ะ
ไม่แล้วแบบเอาหน้าตอนแรกของทุกคนเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่กันแค่3 คนอะยังไงก็สู้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันมาขนาดเนี้ยมันสู้ไม่ได้
แล้วกูเป็นผู้ชายคนเดียวอะถ้ามีอะไรที่ต้องอะไรกูต้องเป็นคนที่ต้องปกป้องด้วยไอ้เหี้ย
แบกลมหลังอะเลย
จื้อรับหน้า
เพราะว่าถ้ากูไม่ปกป้องใช่ป่ะถ้ากูเอาตัวรอดอะไรเงี้ยสมมติว่าถ้ารอดหมดกูโดนหนักเนี่ยเพราะกูเป็นผู้ชายคนเดียว
จบค่ะ
ทำไมไม่เอาอีสองคนนั้นออกมาด้วย
<laughs> เดี๋ยว
นี่
พอแล้ว
เดี๋ยวมันจะกองไม่ไหวแล้วชั้นหนึ่งอะเพราะว่ามันเยอะเกินไป
มันแน่นแล้ว
อ๋อเหมือนฝุ่นไปติดตรงนี้แล้ว
ใช่
ใช่
มันก็ไม่ค่อยลง
ใช่
ใช่
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ก็คือต้องบอกทุกคนว่าถ้าจะซื้อน้ำหรือว่าอะไรอ่ะคิดผิดแล้ว นะใครอยู่บ้านแถวคลองรังสิตที่มีของเยอะหรือว่า
ใช่
บ้านมีสระอะไรว่าเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยก็
ใช่บ่อปลาอะไรเงี้ย
ไปตักๆมา
ใช่ อยากซื้อน้ำกิน
อย่า เป็นนักวิทยาศาสตร์กันหรือเปล่า
ใช่ทุกคนต้องลองนะจริงๆแล้วอะ
59 บาทดูดิ
ได้น้ำตั้ง
ได้น้ำมากินน่ะ
ได้น้ำกินฟรีตลอดชีวิต
แล้วไปหาซื้อมาขวดละ10กี่ขวดล่ะชาติเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่แต่แค่นานหน่อยนิดเดียว
อันนี้ลงทุนไปคิดว่าน้ำซื้อน้ำ6 ขวดกับซื้อไอเนี่ยกรองได้ไม่จำกัด
แต่น้ำ6 ขวดวันเดียวก็หมด
ไม่ได้กินเลย เออ
เฮ้ย <laughs> โอเค มันก็ประสบความสำเร็จวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน
อืม
ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคนของจื้อด้วยที่มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้วันนี้นะคะ
ครับผม
ขอจื้อ500,000 ซับนี่
เป็น500,000ที่แบบเบาๆนะแบบ
ทำไมอ่ะ
เงียบเงียบ
ขึ้นมา
มองค่อยๆเหรอ
ค่อยๆขึ้นมาแบบแคปทันอ่ะ
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วแต่ก่อนนี้ฉันคิดว่าการได้โล่แสนซับคือแบบว่า100,000 1 อัน 200,000 2 อันเนี้ย
อืม
กูคิดอย่างนั้นเหมือนกันกูว่ามันไกลเกินอย่างน้อยก็มีสักมี
5ก็ได้
500,000 1 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งทางเงี้ยครึ่งทางอ่ะอยากได้อันใหม่
<laughs>
<laughs> อยากเห็นอันใหม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเคก็ประมาณนี้ละกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องแอลแซงด้วยแอลแซงก็อยากได้แสน sub เหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็อีกแป๊บเดียวจะถึงแล้ว
ใช่
แค่คนดูช่วยกันกด
ใช่ก็กดไลค์
ใครที่ยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับ
ฝากกดด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะฮะวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อน
ครับผม
กับเครื่องกรองน้ำที่
มีชื่อปะ
เครื่องกรองตลอดชีวิต
เครื่องกรองตลอดชีวิต
ใช่
นี่คุณไม่ต้องซื้อน้ำอีกต่อไป นี่คือเครื่องกรองตลอดชีวิตวิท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 
มึงเหมือนกูจะเรียกมึงว่าเป็นไงล่ะจื้อเมื่อกี้เนี่ย เหมือนจอร์ดอะ
แต่ตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปกันแล้วบ๊ายบุยกับเครื่องกรองน้ำตลอดชีวิตนะคะ
มันใสมากเลยว่ะ
บ๊ายบุย
มันใสอะไรวะตอง
ใสใสคุณใส
เฮ้ย
ไม่อยากเล่นคำว่าใส่วัดซิบทิมกันแล้ว
ใส่วัชิบทิมกัน
ถ้ามึงพูดอีกทีหนึ่ง
ใส่วัชิบทิมกัน
จะเอาน้ำนี้ให้มึงกิน
ใส่วัชิบทิมกัน
ถ้าโกะถ้าซาใส่จะโกรธนะ
เอาน้ำเนี่ยมาให้กูกินก็ได้แต่ว่าต้องกรองด้วยเครื่องกรองน้ำตลอดชีวิตก่อน
นี่
<laughs>
<laughs> มีสโลแกนมีสโลแกน